You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Story.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากด.ดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัติของนักธุรกิจนะครับนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story นะครับสำหรับใน EP นี้จะว่าด้วยเรื่องราวของประเทศเกาหลีใต้กันต่อนะครับต้องบอกว่าการที่ประเทศ2ประเทศอย่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เนี่ยมีช่องว่างที่ห่างออกไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าการรวมชาติกันนั้นอาจจะทำให้เกาหลีใต้เองเนี่ยต้องเสียงบประมาณไปอีกมากนะครับเพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็คุณภาพชีวิตของคนเกาหลีเหนือเนี่ยให้ทัดเทียมกับเกาหลีใต้ ซึ่งแน่นอนนะครับมันดูจะมีมูลค่ามากกว่าการที่คนเกาหลีใต้ส่วนใหญ่อาจจะยอมรับได้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าอุปสรรคที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ทั้งสองชาติเนี่ยรวมกันได้นั่นก็คือเลือดของความเป็นชาติเกาหลีเพียงหนึ่งเดียวเหมือนในอดีตนั้นมันได้จางหายไปจากประชาชนของทั้งสองประเทศเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปนั่นเองซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความบอบช้ำทางจิตใจของประชาชนชาวเกาหลีที่ต้องกลายเป็นเครื่องมือของชาติที่แข็งแกร่งกว่ามาอย่างยาวนานเพื่อเป็นการตอบโต้จากอดีตเจ้าอาณานิคมที่สำคัญอย่างญี่ปุ่นที่พยายามล้างสมองชาวเกาหลีว่าชาวเกาหลีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์ญี่ปุ่นจึงได้มีการพัฒนาชุดความคิดในเรื่องของชาตินิยมโดยจะมีการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆให้เชื่อว่าชาวเกาหลีนั้นสืบสายตระกูลเดียวกันกับบรรพบุรุษเกาหลีคนแรกเมื่อ 5,000 ปีก่อนและรัฐบาลทหารของนายพลปาร์คก็ได้ย้ำแนวคิดชาตินิยมโดยมุ่งให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในประเทศและเป็นหนึ่งเดียวเพื่อปลุกใจให้เราประชาชนชาวเกาหลีเนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจเกาหลีและมันเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการหลุดพ้นจากอดีตอันขมขื่นที่ผ่านมาต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่นมีมานานตั้งแต่สมัยโชกุนที่มักจะแวะมารุกรานฆ่าชีวิตชาวเกาหลีไปหลายแสนคนในช่วงปี 1592 ถึงปี 1598 ซึ่งเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมผิดมนุษย์ของชาวญี่ปุ่นที่มีต่อเกาหลีมีทั้งการสังหารหมู่มีการสะสมหูกับจมูกที่ตัดมาจากศพของชาวเกาหลีเพื่อเป็นรางวัลจากสงครามและหลังจากนั้นในช่วงการยึดครองเกาหลีของญี่ปุ่นในช่วงปี 1910 ถึง 1945 นั้นก็เต็มไปด้วยความเหี้ยมโหดของทหารญี่ปุ่นไม่ต่างกันกลุ่มชาวเกาหลีที่คิดต่อต้านเนี่ยจะถูกนำไปทรมานหรือประหารชีวิตมีการบังคับให้เปลี่ยนชื่อไปใช้ภาษาญี่ปุ่นและพูดภาษาญี่ปุ่นแทนที่สำคัญผู้หญิงชาวเกาหลีจำนวนมากเนี่ยถูกบังคับให้ไปเป็นนางบำเรอกามของทหารญี่ปุ่นในช่วงยุคสงครามโลกมันได้ทำให้ชาวเกาหลีเนี่ยเครียดแค้นมาจวบจนถึงปัจจุบัน แต่หลังจากจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ล่มสลายลงไปหลังจบสงครามโลกครั้งที่ 2 เหล่าผู้เคลื่อนไหวเพื่อเอกราชส่วนใหญ่ที่ได้ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศก็ได้เดินทางกลับมาเกาหลี แต่อนาคตของเกาหลีเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของคนเกาหลีอีกต่อไปมันเป็นการต่อสู้กันระหว่างสหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกา ฝ่ายคอมมิวนิสต์กับฝ่ายประชาธิปไตย และสุดท้ายมันทำให้ประเทศถูกแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ที่ปกครองโดยคิมอิลซอง โดยสหภาพโซเวียตเนี่ยหนุนหลังอยู่ ส่วนเกาหลีอีกฝั่งหนึ่งนั้นปกครองโดยซึงมันรีที่ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพสหรัฐ เพราะตัวเขานั้นได้จบการศึกษาจากประเทศอเมริกาและนับถือศาสนาคริสต์และอ้างว่ายึดถือหลักการของประชาธิปไตยมันเป็นความแตกแยกที่ไม่ได้สร้างโดยคนเกาหลีเอง พวกเขาไม่สามารถกำหนดอนาคตตัวเองได้เลยด้วยซ้ำ การแบ่งแยกฝั่งเหนือและใต้นั้นถูกสถาปนาโดยชาติยักษ์ใหญ่อย่างสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกา และสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้ทำให้เกิดสงครามระหว่างชาวเกาหลีด้วยกันเองขึ้นในปี 1950 แม้ทางฝั่งใต้เนี่ยเกือบจะถูกยึดครองได้เกือบทั้งหมดแล้วด้วยซ้ำ ตอนนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตเนี่ยบุกมาจนเกาหลีใต้เนี่ยแทบจะหายไปจากแผนที่แล้ว เหลือเพียงปราการด่านสุดท้ายบริเวณเมืองทางท่าตอนใต้คือเมืองปูซานและเป็นนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ที่มาเป็นฮีโร่ให้ชาวเกาหลีใต้ในการยกพลขึ้นบกที่เมืองอินชอนโดยร่วมมือกับกองกำลังของสหประชาชาติโดยสามารถตีฝ่าวงล้อมกองทัพเกาหลีเหนือให้ถอยไปถึงชายแดนจีนได้สำเร็จและฝั่งเกาหลีใต้ก็เกือบจะประกาศชัยชนะได้อยู่แล้วแต่ท่านประธานเหมาจากประเทศจีนเนี่ยก็ได้ส่งกองกำลังมาช่วยเกาหลีเหนือทำให้กองกำลังของสหประชาชาติต้องถอยร่นลงมาทำให้ไม่มีฝ่ายใดที่สามารถเอาชนะได้แบบเด็ดขาดจึงทำให้ต้องมีการประกาศสงบศึกพร้อมกับการกำหนดเส้นแบ่งเขตแดนไว้ที่เส้นขนานที่ 38 มาจวบจนถึงปัจจุบันนั่นเองซึ่งการแบ่งประเทศเช่นนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความแตกแยกของความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและบรรดาเพื่อนๆเนี่ยมันได้สร้างความเจ็บปวดให้เกิดขึ้นกับชาวเกาหลีเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ที่เคยอยู่ในสถานที่กั้นระหว่างเขตแดนของทั้งสองประเทศเพราะความเป็นญาติมิตรนั้นมันยังไม่สามารถตัดขาดกันได้แต่ไม่สามารถที่จะพบเจอกันได้เหมือนอยู่คนละประเทศและหลังจากสิ้นสุดสงครามระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดความรักชาติของผู้ชายชาวเกาหลีมากที่สุดคือการที่ต้องทนเห็นภาพทหารอเมริกันอยู่กับผู้หญิงชาวเกาหลีซึ่งตกเป็นเหยื่อของการล่าอาณานิคมทางเพศทุกสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนปลุกเราให้เกิดความเป็นชาตินิยมขึ้นในเกาหลีมันเริ่มตั้งแต่การเรียนครูต่างพร่ำสอนนักเรียนให้เชื่อว่าคนเกาหลีเนี่ยสืบสายเลือดกันมากว่า 5,000 ปีเมื่อจบการศึกษาและได้ทำงานพวกเขาต่างถูกรายล้อมไปด้วยการรณรงค์และทั้งป้ายประกาศสื่อต่างๆของประเทศให้ร่วมกันล้มประเทศญี่ปุ่นให้จงได้ญี่ปุ่นเองซึ่งเคยกดขี่ข่มเหงเกาหลีทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันทำให้ประเทศแข็งแกร่งด้วยการทำงานที่เพิ่มขึ้นมากกว่าชาวบ้านต้องทำงานให้ได้วันละ 12 ชั่วโมงไม่หยุดแม้กระทั่งในวันเสาร์มีการแต่งเพลงปลุกใจแล้วปล่อยทางวิทยุโดยเปิดเพลงเหล่านี้ซ้ำๆให้เป็นที่จดจำสำหรับประชาชนทุกคนท่านนายพลปาร์คนั้นก็ได้เป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงความเป็นชาตินิยมใครที่อุดหนุนสินค้าต่างชาตินั้นจะกลายเป็น คนที่ถูกมองว่าทรยศ ซึ่งมันได้ช่วยให้สนับสนุนนโยบายการบริโภคสินค้าในประเทศ ฝังความเป็นชาตินิยมแบบสุดโต่งไว้ในหัวของชาวเกาหลีใต้ และสร้างกำแพงป้องกัน โดยการจัดเก็บภาษีนำเข้าแบบสูงมากๆ เพื่อให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาแข่งขันได้ยากและแม้เกาหลีใต้เนี่ยจะเป็นประเทศหนึ่งที่ประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในปี 1997 เหมือนเช่นที่ประเทศไทยได้เจอ แต่ความเป็นชาตินิยมหนึ่งเดียวของเกาหลีใต้นั้นทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถคลี่คลายปัญหาใหญ่นี้ได้ก่อนใครเพื่อนการร่วมแรงร่วมใจกันแก้ปัญหาทั้งรัฐบาลและผู้นำธุรกิจระดับสูงออกมาเรียกร้องความรักชาติและความสามัคคีจากประชาชน ตัวอย่างเช่น บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างฮุนไดตั้งเวทีรวมพลหน้าสำนักงานใหญ่เพื่อประกาศว่าฮุนไดต้องชูธงสนับสนุนการอุทิศตัวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของเกาหลี พนักงานของบริษัทฮุนไดจะถูกปลุกเร้าให้รู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ทำงานเพียงเพื่อความสำเร็จของบริษัทเพียงเท่านั้น แต่กำลังกอบกู้ประเทศจากวิกฤตเศรษฐกิจไปด้วยกลุ่มแชโบยักษ์ใหญ่ของเศรษฐกิจเกาหลีร่วมรณรงค์ให้ประชาชนนั้นมาร่วมบริจาคทองคำเข้าคลังของประเทศเพื่อช่วยเพิ่มทองคำสำรองของประเทศและที่สำคัญมันยังช่วยสร้างขวัญกำลังใจที่สำคัญมันเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันที่พาเกาหลีใต้เนี่ยผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนั้นมาได้และความเป็นชาตินิยมนี่เองเป็นการทำเพื่อปกป้องตนเองของเกาหลีใต้ถือเป็นเหมือนกาวเชื่อมสังคมให้มาสามัคคีกันได้อยู่เสมอมันเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เกาหลีใต้นั้นนำมาใช้ทุกครั้งที่บ้านเมืองเกิดรอยร้าวขึ้นไม่ใช่ว่าชาวเกาหลีใต้นั้นจะสมัครสมานสามัคคีกันในทุกเรื่องมันก็เหมือนกับทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบ่งขั้วทางการเมืองการแบ่งตามภูมิภาคหรือการแบ่งแยกที่มีช่องว่างมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าของเกาหลีแต่เมื่อประเทศกำลังประสบปัญหาหรือมีภัยจากภายนอกเข้ามาคุกคามความสามัคคีเพื่อพิชิตเป้าหมายการร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหาก็จะเกิดขึ้นได้อย่างเหลือเชื่อและพาเกาหลีใต้ผ่านพ้นวิกฤตมาทุกครั้งและไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเกาหลีใต้ถึงได้กลายเป็นชาติที่พัฒนาได้เร็วติดจรวดได้ถึงเพียงนี้อย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของเกาหลีใต้ใน EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามกันใน EP หน้านะครับจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของการก้าวมาเป็นประเทศพัฒนาแล้วของประเทศเกาหลีใต้นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้อยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางเพิ่มเติมในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol นะครับ @tharadhol นะครับสามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมจะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกดแอดกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ